จังหวัดเลยได้มีการขับเคลื่อนนโยบายในการส่งเสริม ป้องกัน และฟื้นฟูสุขภาพ การเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่โดดเด่น จนทำให้มีศูนย์เวลเนสอัตลักษณ์ไทยจำนวน สิบแปด แห่ง ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร สปา และคลินิก เป็นจังหวัดแรกๆในภาคอีสานที่จัดให้มีบริการด้านสุขภาพ เชื่อมโยงเข้ากับวัฒนธรรมไทยอย่างกลมกลืน ขณะเดียวกันยังพัฒนาเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ ส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อใช้ในร้านอาหารและโรงพยาบาล ซึ่งเป็นความตั้งใจที่จะสร้างอาหารปลอดภัยเพื่อสุขภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่
เราจะส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมที่มีอยู่ ให้มีการดำเนินงานขยายออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดหรือศิลปะวัฒนธรรมต่างๆให้ ขยายออกไปที่ถูกต้องตามหลักทางด้านสาธารณสุขในเรื่องของศูนย์เวลเนสอัตลักษณ์นะครับแล้วก็ได้ดำเนินการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็จะเป็นมาตรฐานในระดับพูดง่ายๆว่าระดับประเทศหรือว่าระดับโลกเลยนะครับ
การพัฒนาเวลเนสในแต่ละจังหวัดหรือภูมิภาคนั้น ต้องประสานความเป็นท้องถิ่นกับความแตกต่างของรสนิยม ขณะที่นักท่องเที่ยวมองหาประสบการณ์ที่มีความหมายและสะท้อนวิถีชีวิตดั้งเดิม การออกแบบโปรแกรมสุขภาพจึงต้องแสดงถึงคุณค่าและเคารพบริบทชุมชน รู้จักการใช้ทรัพยากรดั้งเดิมอย่างชาญฉลาด เช่นสมุนไพรและภูมิปัญญา ควบคู่กับบริการที่เทียบเคียงมาตรฐาน เพิ่มเติมให้มีรสนิยม เส้นทางนี้ไม่ใช่เป็นเพียงธุรกิจ แต่คือการบอกเล่าวัฒนธรรม สร้างคุณค่า และอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาเพื่อสุขภาพท้องถิ่นไทย
การพัฒนาที่ดีที่สุดคือเราจะต้องพึ่งพิงตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาวิถีชีวิตวัฒนธรรมภูมิปัญญาธรรมชาติ บริบทที่เรามีเนี่ยมาใช้ในการดูแลสุขภาพของเรา มาจัดเป็นโปรแกรมสุขภาพต่างๆ ในอนาคตเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเรามีบริการที่หลากหลายที่ตอบโจทย์กับนักท่องเที่ยว ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวหรือโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ ต้องการสัมผัสประสบการณ์ที่เป็น local แต่ก็มีความ luxury อยู่
การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามและสงบ โดยวิถีชีวิตดั้งเดิมที่เรียบง่าย เป็นมิตร และอบอุ่น ที่มุ่งเน้นสุขภาพและความสุขของผู้คนที่นิยมเดินทางมาผ่อนคลาย และดูแลสุขภาพในบรรยากาศที่สงบเรียบง่าย และใกล้ชิดธรรมชาติ
เราอยากให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพบนวิถีชีวิตของ ของคนเชียงคานค่ะ เป้าหมายของเราหลักๆอ่ะให้นักท่องเที่ยวมาที่เนี่ยแล้วมีสุขภาพทั้งกายและใจกลับไปอย่างดี ไม่ว่าจะ กินอาหารก็ได้กินอาหารที่ดี อาหารสด อาหารสะอาดปลอดภัย การท่องเที่ยวต่างๆบนเส้นทางสายท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็มุ่งเน้นไปเรื่องของความปลอดภัยด้วย เรื่องการท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรม มันก็เป็นเชิงสุขภาพอย่างหนึ่ง
ชีวาดีคลินิกการแพทย์แผนไทย ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย โดดเด่นด้วยการดูแลสุขภาพตามวิถีแพทย์แผนไทย ทั้งการนวดบำบัดและการใช้สมุนไพรเพื่อการรักษาและฟื้นฟูร่างกาย มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ได้รับการรับรองให้เป็นศูนย์ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอัตลักษณ์ไทย ด้วยการนำแนวคิดอายตนะทั้งหกมาใช้เพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เช่นการบำบัดด้วยกลิ่นสมุนไพร เสียงจากธรรมชาติ และอาหารเพื่อสุขภาพ ช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจให้สมบูรณ์
แนวความคิดเรื่องอาหารเป็นยา แล้วก็อาหารสุขภาพของเราเป็นแนวฟิวชั่นเพราะว่าต้องให้ถูกกับโรคถูกกับคน แล้วก็มีอาหารตามธาตุอาหารตามโรค เป็นต้นมีรสชาติได้รสที่อร่อยได้ รูปร่างสวยงามได้ นั่นคือเป็นอาหารสุขภาพจริงๆ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ
หลักคิดอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเราใช้ธรรมชาติเนี่ยมาดูแลตัวเราดูแลธรรมชาตินั้นเราถึงพูดถึงเรื่องของนอกจากจะเป็นกรรมวิธีที่มีอยู่ในคลินิกซึ่งจับต้องได้ชัดเจนเช่นการใช้ยาสมุนไพรจริงๆแล้วตัวสมุนไพรเนี่ยก็คือธรรมชาตินั่นแหละที่ถูกรังสรรค์มาโดยธรรมชาติเอามารักษาตัวเราเราก็เป็นธรรมชาติตัวมนุษย์ก็เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวธรรมชาติที่ถูกดึงขึ้นมาเป็นกรรมวิธีในการรักษานี่ก็จะเป็นธรรมชาติบำบัดหลายอย่าง
การนวดยองเส้นเป็นการนวดพื้นบ้านที่สะท้อนภูมิปัญญาจากวิถีชีวิตวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอำเภอเชียงคาน โดยใช้เท้าหมอนวดพื้นบ้านเป็นหลักในการนวดบำบัด ซึ่งเรียกกันว่าเท้าเทวดา วิธีการนวดจะเริ่มจากการไล่เส้นที่หลัง แล้วตามด้วยการนวดด้านหน้า มีการนำหินจากแม่น้ำโขงมาเสริมประสิทธิภาพการนวด ถือได้ว่าเป็นการนวดที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์การนวดท้องถิ่นอย่างแท้จริง อีกทั้งยังสามารถเชื่อมโยงกับแนวคิดของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้อย่างลงตัวด้วย
การนวดแบบนี้เป็นนวดที่ว่า คนเราไม่ใช่ทำกันง่ายๆเนาะมันก็ใช้เวลาสะสม มาเป็นท่านวดวิถีวัฒนธรรมของเราเงี้ย แล้วก็มันกลัวจะหายไปจากระบบของการนวดแผนไทยค่ะสาธารณสุขเห็นความสำคัญกับหมอพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นเขาก็เลยเข้ามา ร่วมทำทำตำราการหยองเส้นนี้ขึ้นไปเนาะให้เข้าสู่ระบบเขาเรียกว่าการยองเส้นแบบหมอพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบยายก้อยนี่
ไร่ธารธรรมจังหวัดเลย เป็นศูนย์เรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่นำหลักเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาพัฒนาเป็นร้านอาหารและศูนย์เรียนรู้ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นกับความรู้สมัยใหม่เพื่อเพิ่มพูนมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรให้เป็นอาหารสุขภาพภายใต้แนวคิดกินให้เป็นยาเพื่อส่งเสริมการฟื้นฟูและการดูแลสุขภาพโดยได้รับการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุข อีกทั้งยังเป็นจุดหมายปลายทางด้านสุขภาพที่มีคุณภาพสอดคล้องกับกระแสการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่กำลังเติบโต
ทำแปลงสมุนไพรด้วย แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ขายสดนะคะ เราจะเอามาปรุงประกอบอาหาร แล้วก็เอามาทำเป็นผง แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นหลักเลยค่ะ หนูก็เลยทำน้ำส้มหมักจากธรรมชาติเอง ก็อยากจะเป็นสายทานผ่านการให้เรียนรู้แล้วก็แบ่งปัน การเรียนรู้เนี่ยสามารถเข้าถึงอาหารเป็นยาได้ อย่างเช่น กิจกรรมพิซซ่าเนี่ยในเรื่องของแป้งอย่างเงี้ย ปกติเขาจะใช้เป็นแป้งที่เป็นจังฟู้ด เราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวพื้นเมือง แล้วก็ผงเคล ผงจิงจูฉ่ายใส่เข้าไปด้วย ก็ทำให้คนนะคะเข้าถึงเรื่องของอาหารเป็นยาด้าน wellness ได้ง่ายมากขึ้น
เชียงคานริเวอร์เมาน์เทนรีสอร์ทเป็นโรงแรมสไตล์ wellness ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง มุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์พักผ่อนที่ดีให้แก่ลูกค้า โดยคำนึงถึงความสุขทั้งทางกายและใจ ผ่านการออกแบบสภาพแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวก อาหารสุขภาพ และกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพ รวมถึงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อให้ลูกค้าได้พักผ่อนอย่างมีคุณภาพ ในบรรยากาศเงียบสงบ ใกล้ชิดธรรมชาติ และสัมผัสวัฒนธรรมของเชียงคาน
ทางโรงแรมมุ่งเน้นในการสร้างประสบการณ์ที่ดีในการพักผ่อนทั้งกายและใจให้กับผู้เข้าพักครับ โดยเน้นในการสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสำหรับผู้เข้าพัก เพื่อให้ผู้เข้าพักได้รับประสบการณ์ที่ครบถ้วนและมีความสุขในการดูแลตนเอง ในระยะเวลาที่เข้าพักอยู่ภายในโรงแรม นอกจากนี้นะครับ ทางโรงแรมเรายังผ่านการประเมินจากสาธารณสุขจังหวัด ประเภท Wellness Center และอาหารเป็นยาครับ
ร้านอาหารสองเพลาจังหวัดเลย เป็นร้านอาหารและคาเฟ่สไตล์วินเทจที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว โดดเด่นด้วยการผสมผสานวัฒนธรรมและสุขภาพ อาทิ อาหารใต้ดั้งเดิม โดยเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพจากแหล่งท้องถิ่นที่เน้นเกษตรอินทรีย์และสมุนไพรสดใหม่ เพื่อให้ทุกเมนูมีความอร่อยและดีต่อสุขภาพ ด้วยมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุข โดยเฉพาะเมนูใบเหลียงผัดไข่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เมนูที่นี่ออกแบบมาเพื่อทุกเพศทุกวัย สามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะของแต่ละบุคคลได้อย่างลงตัว
การทานอาหารเชิงสุขภาพอย่างเงี้ยเป็นเทรนด์ที่กำลังมา ซึ่งไม่แปลกค่ะ ถ้าร้านเราจะนำสมุนไพรหลาย ๆ ตัวมารวมอยู่ในอาหารหลาย ๆ อย่าง อาหารของเราจะมีสมุนไพรอยู่ในอาหารทุกเมนูเลยค่ะ เป็นการเปิดประสบการณ์ในการทานอาหารใต้ที่รสชาติชัดเจนแล้วก็ ถึงพริกถึงขิงค่ะ
ภิญญาสปาเป็นสถานประกอบการเชิงธุรกิจเวลเนสในจังหวัดเลย ที่ได้รับการตรวจประเมินและรับรองจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอย่างถูกต้อง มุ่งเน้นแนวความคิดดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ใช้ศาสตร์การบำบัดหลากหลาย ด้วยบริการนวดแผนไทย การใช้สมุนไพรสด และการสร้างบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ภายในสปาตกแต่งด้วยโทนสีขาวเขียว มีกลิ่นหอมของลาเวนเดอร์และตะไคร้ พร้อมเสียงเพลงเบาๆ ที่ช่วยผ่อนคลาย แต่ละห้องบริการเป็นส่วนตัว สะอาด และคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลัก
ทุกวันนี้เราจะสังเกตได้ว่าคนอายุยืนขึ้นนะคะ มีอัตราเฉลี่ยอายุที่ยืนยาวมากกว่าเดิม แต่สิ่งที่คนอายุยืนแต่เต็มไปด้วยการเจ็บป่วยตรงนี้ค่ะ เราอายุยืนก็จริง แต่เราควรที่จะมีอายุยืนแบบมีคุณภาพ ดังนั้นการที่เราจะมีอายุยืนที่มีคุณภาพ เราก็จะต้องเน้นเรื่องของเชิงการป้องกัน การทำให้สุขภาพจิตดี การทำให้อารมณ์ดี หรือแม้แต่การนอนหลับพักผ่อน การรับประทานอาหารต่างๆ การดูแลร่างกายแบบองค์รวมเหล่านี้คือเป็นสิ่งเบสิกพื้นฐานที่เราทุกคนนะคะ ควรที่จะมาใส่ใจดูแลตัวเองนะคะ นั่นก็คือการดูแลแบบ wellness การดูแลแบบองค์รวมนั่นเองค่ะ
ด้วยความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน จังหวัดเลยได้ก้าวเข้าสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในระดับสากล ทำให้จังหวัดเลยกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสความงดงามของวัฒนธรรม ธรรมชาติ และการดูแลสุขภาพอย่างกลมกลืน เป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง และเติมเต็มความหมายที่จะทำให้ทุกการเดินทางนำไปสู่การดูแลสุขภาพที่น่าจดจำ